วิกฤตสร้างโอกาสเสริมรายได้ หลังพายุฤดูร้อนถล่มจนน้ำป่าไหลหลาก กลับนำสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านในพื้นที่อำเภอท่าตะเกียบ ขั้นต่ำครัวเรือนละพันบาท จากการจับอึ่งสามสายพันธุ์ขาย เพื่อทำเมนูแซ่บ มีเฉพาะช่วงฝนตกหนักเท่านั้น ผู้สื่อข่าวฉะเชิงเทรา แว้นมอเตอร์ไซค์ตระเวนพื้นที่หลายชุมชนของตำบลคลองตะเกรา อำเภอท่าตะเกียบ จังหวัดฉะเชิงเทราคือที่ชุมชนบ้านเกาะลอย บ้านพนองคอก บ้านสันติสุข บ้านหัวฝอย และบ้านเทพประธานตามที่เป็นข่าวในเรื่องน้ำหลากท่วมโรงเรียนวานนี้ พบชาวบ้านที่กำลังซดกินต้มอึ่งอย่างแซ่บเวอร์ คือเจ๊ชาได้บอกกับผู้สื่อข่าวว่าเด็ดมากลองไหมคะ ผู้สื่อข่าวยิ้ม พร้อมบอกว่าบ่ไหวจ้ายังบอกว่าจากพายุฝนที่ตกลงมาอย่างหนักวานนี้ จนชาวบ้านพากันงง เพราะแดดที่แรงแต่จู่ๆฝนกระหน่ำตก แต่ก็เป็นโอกาสที่ดีตามวิถีคนท้องถิ่น ได้พากันเข้าป่าสวนยาง ป่ายูคาลิปตัส เพื่อเก็บอึ่งซาง อึ่งลาย ไปขายกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท จำนวน เก้า กิโลกรัม อึ่งแดงอีก ยี่สิบ กิโล กิโลกรัมละ สามร้อย บาท ได้เงินไปเกือบหมื่นบาท และยังแบ่งมาต้มกินอีกด้วยค่ะขณะที่ชาวบ้านอีกหลายครัวเรือนที่พากันต้มอึ่งกินกัน ทั้งทำลาบอึ่ง ย่างอึ่ง กินหลากหลายเมนู ต่างยิ้มแย้มม่วนซื่น มีความสุข อย่างพี่บัน ใส่เสื้อสีน้ำเงิน ได้บอกกับผู้สื่อข่าวว่า ได้ไปที่ชายป่าของเขาแหลมจันทร์ บ้านเขาพริก จับอึ่งมาได้ทั้งสามสายพันธุ์ อึ่งลาย อึ่งปากขวด และอึ่งแดง พร้อมบอกว่าอึ่งจับไม่ยากครับ พร้อมโชว์รวมถึงชาวบ้านอีกหลายคนได้บอกว่าในวิกฤตของพายุฝนฤดูร้อนกับสภาพความแห้งแล้งมานาน กลับทำให้อึ่งออกมาเล่นน้ำฝนอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ปกติตามธรรมชาติอึ่งจะออกมาเล่นน้ำฝนจริงอยู่ แต่ไม่เคยพบว่าอึ่งจะออกมามากมายขนาดนี้ จนพากันจับอึ่งไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ กิโลกรัม บางคนจับอึ่งมาได้ถึง สามสิบ กิโลกรัมพากันมีรายได้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน บาท เพราะราคาอึ่งดีมากๆ อึ่งลาย หนึ่งร้อย อึ่งแดง หนึ่งร้อยห้าสิบ และอึ่งปากขวด สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมค่ะ ขณะที่ข้อควรระวังของชาวบ้านก็ต้องพึงระวังในเรื่องของช้างป่า และน้ำป่าไหลหลาก เพราะบ้านเทพประธานที่เกิดน้ำป่าไหลหลากท่วมถนนโรงเรียน ก็ยังต้องเฝ้าระวังรวมถึงอีกหลายหมู่บ้านต่อไป
อึ่งอึ่งที่พี่จับนี่คือจับหลังฝนตกเมื่อวาน
ครับผม
ช่วงเย็น
ครับ
แล้วขายกิโลละเท่าไหร่
สมัยเขาขายโลละถ้าเป็นเป็นตัวอื่นปากขวดเขาขายโลสามร้อย
สามร้อย
ครับ
อ๋อ
ถ้าถ้าเอ่งธรรมดาเขาก็ขายร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบแล้ว ขายไปแล้วกี่กิโลเนี่ย
ก็ ก็แบ่งมื้อเช้าก็ได้ประมาณสามร้อยครับ
สามร้อยโอ้โห แล้วไปจับแถวไหน
ไปให้ผม
ผม
อ๋อ
ผมสู้ก็ไว้
อ๋อลงเฟซไป
ลองดูหัวหน้า
โอ้ ย
อร่อยนะครับ
ยอดเด็ก
อ๋อมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะ
ใช่ใช่ใช่ อ่า
มันมีไข่
พี่ไก่เขาบอกว่าอะไรนะ
เดินกลับมาเดินกลับมาน้ำมันแรง
สลาวุธบุญสร้าง ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน